สวัสดีนะครับพบกับเอครั้งในช่อง A สาย Warp แต่อันนี้จะเป็นตอนพิเศษ special นะ เพราะเอจะไปที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ และตอนนี้เออยู่แถวๆวัดโพ ไปเดี๋ยวเอไปหามอเตอร์ไซค์วินก่อนไป
ขอกล่าวทักทายชาวสาย Warp อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เอจะพาไป เจอกับ Golden Boy นะครับ ซึ่งเป็นวันแรกที่ เปิดให้เข้าชมที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครกันนะครับ สำหรับตัวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ เอเชื่อเหลือเกินว่าหลายๆคนเนี่ยต้องเคยมาแล้วอย่างน้อยหนึ่งครั้ง โดยที่เขาจะเปิดทุกวันพุธจนถึงอาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 8 โมงครึ่งจนถึง 4 โมงเย็น ปิดทุกวันจันทร์และวันอังคาร สำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ เอเลือกรถประจำทางมาลงแถวแถววัดโพ ซึ่งก็จะเป็นจุดเดียวกับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ MRT สนามชัย ซึ่ง เอเลือกต่อรถด้วยใช้ มอเตอร์ไซค์วินตรงบริเวณสวนเจ้าเชษฐ์นะครับ โดยเดี๋ยวเอจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถเมล์ที่ผ่านหน้าพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครไว้ในเพจให้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ปกติมาสนามหลวงเนี่ยเอจะเดินซะมากกว่า ไม่ค่อยได้นั่งมอเตอร์ไซค์วินแบบนี้นะครับ แต่ก็ถือว่า ลมเย็นสบายดีเหมือนกัน เช้าๆในวันหยุดและ ที่เอรีบอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นวันแรกที่เขาเปิดให้เข้าชม Golden Boy นะครับ แต่ถ้าว่าราคาก็แอบแรงอยู่เหมือนกัน เอเสียไปตั้ง 40 บาทจากบริเวณ วัดโพมาพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ สิ่งแรกที่ต้องทำเมื่อมาถึงพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับ ก็คือการซื้อตั๋วนะครับ ปัจจุบันค่าธรรมเนียมจะอยู่ที่ คนไทยนะครับ 30 บาท แล้วก็ต่างชาติ 200 บาท
ก็ซื้อตั๋วเข้ามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่สำหรับคนไทย 30 บาทสำหรับ Golden Boy ที่จะมาดูในครั้งนี้นะครับ คือยังไม่ได้บอกใช่ไหม อันนี้เอมาเพราะว่าวันนี้เป็นวันแรกในการแสดง Golden Boy นะครับ ที่ได้รับมาจากทางอเมริกา อยู่ที่ห้อง 403 อาคารนี้แหละข้างหลังเอนี่เลย ไปกัน
เนื่องด้วยกฎของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนะครับภายในอาคารจัดแสดงนะครับเขาจะไม่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะครับ ทำได้เพียงแค่ถ่ายภาพเท่านั้นนะครับเพราะงั้นตั้งแต่ตรงนี้ไปเอจะลงเป็นภาพถ่ายนะครับ สำหรับอาคารจัดแสดง Golden Boy นะครับจะอยู่ที่อาคาร 4 ที่ชื่อว่าอาคารมหาสุรสิงหนาถในห้อง 404 นะครับซึ่งเป็นห้องที่จัดแสดง วัตถุสมัยลพบุรี ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเป็นอาคารไหนนะครับก็คืออาคารที่ประดิษฐานองค์พระพิฆเนศประทับนั่งบนหัวกะโหลกนะครับศิลปะชวาองค์ใหญ่นั่นแหละครับอาคารเดียวกัน โดยตัวห้องจัดแสดงนะครับจะอยู่ที่ชั้น 2 ซึ่งอาคารเนี่ยเขาก็จะมีลิฟต์แก้วให้บริการนะครับ เมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะต้องเดินผ่านห้อง ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ห้องจัดแสดงเกี่ยวกับทวารวดีนะครับ จนมาสุดทางเลยถึงจะเป็นห้องที่เป็นการจัดแสดง Golden Boy ในที่สุดเราก็มาถึงห้องจัดแสดง Golden Boy กันแล้ว ขอบอกตามตรงว่า Golden Boy เนี่ยสวยมากๆเลยรายละเอียดค่อนข้างสมบูรณ์แม้ว่า จะมีข่าวว่าก่อนหน้านี้ตอนขุดค้นพบเมื่อเกือบ60 ปีที่แล้วเนี่ยจะมีเครื่องประดับด้วยแต่ว่า ก็ผ่านกาลเวลามาขนาดนี้แล้วนะผ่านตลาดมืดอะไรก็แล้วแต่ตามข่าวอะครับมันก็ยากที่จะไปทวงในส่วนของเครื่องประดับถ้ามีนะ โดยรวมเนี่ย Golden Boy อ่ะจะเป็นรูปหล่อสำริดนะครับลวดลาย เครื่องประดับเนี่ยเป็นกระไหล่ทองเรียกได้ว่าเป็นชิ้นสำคัญพอสมควร โดยที่เขาประมาณกันว่าไอ้ Golden Boy เนี่ยมีความเป็นไปได้อยู่3อย่าง โดยหลักๆอ่ะส่วนใหญ่เขาจะตีเป็น2อย่างนั่นก็คือ1เป็นเจ้าชายวรมันที่6หรือเปล่า2ก็คือเป็นองค์ศิวะหรือเปล่าหรือ3เป็นเขาเรียกว่า ทวารบาล ทำไมถึง มีความคิดว่าเป็นทวารบาลใช่ไหมครับ ต้องบอกว่าในเมืองไทยอ่ะไม่ได้ขุดค้นพบ Golden Boy ที่เป็นรูปสำริด ลอยตัวแบบนี้แค่องค์เดียวแต่ค้นพบอีกองค์หนึ่งซึ่งเขาก็นำมาจัดแสดงด้วยในห้องของ Golden Boy นี้นะครับนั่นคือรูปหล่อสำริดที่ ค้นพบที่โบราณสถานปราสาทสระกำแพงใหญ่จังหวัดศรีสะเกษ โดยรูปหล่อสำริดดังกล่าวนะครับ ไม่ได้สมบูรณ์เท่ากับ Golden Boy นะแต่ว่าก็ครบองค์ประกอบที่บ่งบอกถึงความเป็น ทวารบาลนะครับทั้ง มือซ้ายนะครับที่เท้าเอวแล้วก็ ส่วนของแขนขวาที่ยกเหมือนกับว่าถือไม้เท้าหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นลักษณะแบบเดียวกับรูปแกะสลักที่เป็นทวารบาลตามปราสาทนะครับ โดยรูปหล่อดังกล่าวอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยครับเดิมเขาจะจัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายซึ่งครั้งนี้เขาก็ได้นำมาด้วยนะครับจัดแสดงอยู่ข้างๆกับ Golden Boy เลยสำหรับใครที่สนใจสามารถ ไปชมกันได้นะครับ โดยที่รูปหล่ออันเนี้ยเขาก็ถือว่าเป็นหลักฐานอ้างอิงชิ้นหนึ่งในการทวงคืน Golden Boy เพราะว่าเราก็มีรูปแบบ ของโบราณวัตถุที่ใกล้เคียงกันอยู่แล้ว ซึ่งพบในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ซึ่งจะจัดแสดงข้างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวรูปหล่ออีกชิ้นหนึ่ง หรือที่เราเห็นในภาพข่าวจะเป็นสตรีสูงศักดิ์นะครับ พนมมือเหนือศีรษะอันนั้นเนี่ย เครื่องแต่งกายและศิลปะเครื่องประดับอะไรต่างๆที่อยู่บนรูปหล่อก็เป็นแบบเดียวกับ Golden Boy รวมทั้งชิ้นที่เป็นทวารบาลนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งศิลปะดังกล่าวนะครับ ถ้าเอเข้าใจไม่ผิดนะ ไม่พบ ใน กัมพูชานะครับ รูปหล่อสำริดของกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเทพซะมากกว่านะครับ ไม่มีส่วนของบุคคลที่คุ้นตากันน่าจะเป็นรูปแกะสลักของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ที่เป็นรูปบุคคล ส่วนของเป็นบุคคลที่อย่างรูปหล่อสำริดเนี่ยจะไม่มีพบที่เฉพาะในอีสานบ้านเราเท่านั้น อันนี้ต้องขอออกตัวก่อนว่าเป็นความเข้าใจส่วนตัวนะครับ ไม่แน่ใจว่าผิดหรือถูกนะ โดยเอได้ยินมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่ากันว่าการทวงคืนโบราณวัตถุนะครับ จากพิพิธภัณฑ์ในอเมริกานะครับ แห่งนี้ เขาตั้งใจตอนแรกจะไปทวงคืน รูปหล่อสำริดกุพระประโคนชัยนะครับ ซึ่งถือว่ามันเป็นที่ที่พบแบบนี้แห่งเดียวใน ของโบราณเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าปรากฏว่าในพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวเนี่ยก็มีโบราณวัตถุจากประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นสมัยของโบราณอีกหลายชิ้น ซึ่งรวมถึง Golden Boy นะครับ โดยที่ เราได้คืนทาง Golden Boy กับรูปสตรีศักดิ์สิทธิ์อันเนี้ยมาก่อนนะครับ ก็หวังว่าในอนาคตนะครับ เป้าหมายหลักก็คือกู่พระประพลชัยเนี่ยจะได้กลับมาประเทศไทยอีกครั้งนะครับ หลังจากที่เราชื่นชม Golden Boy อย่างเต็มที่แล้ว อุตส่าห์มาถึงห้องศิลปะลพบุรีในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครทั้งที เอก็มีชิ้นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นโบราณวัตถุที่จัดแสดงอยู่ในห้องใกล้เคียงกันเนี่ย อยากจะนำเสนอนะครับ ก็คือชิ้นนี้เลยนะครับ เป็นโบราณวัตถุนะครับ ประดับ พวกปราสาทขอมนะครับ ทำไมถึงอยากนำเสนอชิ้นนี้ เนื่องด้วยโบราณวัตถุชิ้นนี้นะครับ ถือว่าเป็นชิ้นส่วนประดับโบราณสถานนะครับ ศิลปะขอมโบราณที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเลย ก็คือตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 นะครับ โดยประมาณหรือ 1,300 ปีมาแล้ว ก็ถือเป็นโบราณวัตถุอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่สนับสนุนแนวคิดที่ว่า จริงๆแล้วนะครับอารยธรรมของโบราณเนี่ยเกิดในพื้นที่ของประเทศไทยในปัจจุบันหรือก็คือทางอีสาน หรือทางภาคตะวันออกนะครับ ก่อนที่จะโอนถ่ายนะครับ หรือโอนย้ายเมืองหลวงนะครับ ไปที่ทางนครวัดนครธมในภายหลังนะครับ หรือเรียกได้ง่ายๆว่า จุดกำเนิดของอารยธรรมของโบราณนะมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดจากทางภาคอีสานบ้านเรานะครับก่อนแล้วค่อยย้ายไป ซึ่ง Golden Boy เองเนี่ยก็เป็นหลักฐานของตัวบุคคลก็คือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ซึ่งเป็นทางปราสาทหินพิมายนะครับ ก่อนที่เขาจะไปสร้างนครวัดนครปฐมในสมัยต่อมา เอาละครับสำหรับครั้งนี้เอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอไปเดินเที่ยวในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครในส่วนต่างๆอีกทีหนึ่งยังไง แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า EP ถัดไปก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครมีโอกาสมานะครับ ก็ เชิญชวนนะครับ มาที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครมาชื่นชมมา ชมความงดงามของ Golden Boy และสตรีสูงศักดิ์กันได้นะครับ และไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ครั้งนี้เอลาไปก่อน สวัสดีครับ